ดกสุดยอดเก็บไม่ไหวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับผมเมียเก็บล้าเลยนี่ใช้นี่ยอดมันเดินแล้วติดทุกข้อเลย
ที่ว่าติดทุกข้อมันติดยังไงฮะ เดี๋ยวนิดนึง
นี่ นี่ครับทุกป้องครับเป็นทุกป้อง
ทุกข้อคือมีลูกหมดเลย
ใช่ครับ
วันนี้ที่ที่เห็นคือโอ้ติดทุกข้อจริงๆครับ
ทุกข้อครับ
แล้วยอดก็ยังเดินด้วยใช่ไหมฮะ
เดินครับมองไปก็มีลูกมีใบก็เขียวลูกก็เยอะฝักก็ดกมีช้างมีดอกขาวขึ้นเลยดอกมะลิเลย
แมกมากับลาวานี่มันช่วยลดต้นทุนไหมหรือว่าเพิ่มต้นทุนนะ
ลดครับลดจากเคยใส่ปุ๋ยเยอะก็จะเหลือน้อยลง
เก็บไปกี่มีดแล้วครับผม
เก็บไปแปดมีดได้ไปตันฝ่าแล้วแปดมีดได้เกือบตันห้าแล้ว
แปดมีดตันห้าเทียบกับทุกครั้งเนี่ยถ้าแปดมีดเนี่ยจะได้กี่กี่ตันกี่กิโลครับ
แปดมีดเต็มที่ก็สี่ห้าร้อยโล
อ่ะจากสี่ห้าร้อยกิโล
ที่เราไม่ ใช่สี่
มันเพิ่มขึ้นสองสามเท่าเลยสิ
ใช่จากผมไม่เคยใช้ตอนที่ไม่ใช้ เวลาติดเยอะลูกเยอะยอดมันก็ตัน
ยอดตันก็คือยอดไม่เดิน
ใช่ อย่างบวบอะถ้าถ้าเราไม่ใช้ยอดจะตันยอดเดือดติดเดียวเป็นแบบนี้
อันนี้คือยอดจะเล็กอย่างนี้
ใช่ นี่ใช้นี่ยอดมันเดินแล้วติดทุกข้อเลยทุกข้อเลยเนี่ย
เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้เหรอ
ไม่เป็นครับเวลาติดลูกจัดมันก็จะม้านอันนี้มันจะมันจะไม่ค่อยม้านลูกลูกเล็กอยู่จะอยู่ข้างบน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้มีลูกเล็กๆเยอะเลยนะเนี่ย
เนี่ย
ทางนั้นเลยเนี่ย
อยู่ข้างบนครับ ลูกเล็ก
ช่วยโชว์ที่ว่าติดทุกข้อมันติดยังไงฮะ เดี๋ยวนิดนึง
นี่ นี่ครับทุกป้องครับเป็นทุกป้อง
ทุกข้อคือมีลูกหมดเลย
ใช่ครับ
ติดทุกข้อจริงๆครับ
ทุกข้อครับ
แล้วยอดก็ยังเดินด้วยใช่ไหมฮะ
เดินครับ เนี่ย เนี่ยครับดูครับ มีทุกมีทุกข้อครับ ยอดก็เดินครับ
อืมอันนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วพี่
สามรอบครับไปอย่างชุดใหม่นี้ออกแล้ว ติดต่อแล้วเนี่ยที่เก็บที่เก็บไปแล้วก็จะมีอีกแล้ว
อืม
นี่ออกจากแง่แก
คือติดอยู่เรื่อยๆว่ากันเถอะ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกแล้วเนี่ยเก็บไปแล้วนี่ออกใหม่
แสดงว่ามันก็ไม่หมดสักทีอะสิ
ใช่ไปหมดมันอยู่ที่ใบถ้าใบเราทำให้เขียวไว้มันก็มันก็มีผลผลิตตลอดมันบวบนะถ้าเราใบเสียปุ๊บมันก็จะมีลูกแหละหมดลูก
อืม
ถ้าปุ๊บเราใบเขียวนะลูกมันจะมีตลอด
แล้วนี่เป็นไงใบเป็นไง
เขียวดีครับที่ไม่ใช้นี่ครึ่งเดือนนี่เรื่องแล้ว
อันนี้เก็บมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
จะเดือนแล้ว
เก็บตอนแรกได้เท่าไหร่
วันแรกเล็มได้แปดสิบโล
แปดสิบโลอันนี้คือฉีดหรือยัง
ฉีดแล้วฉีดรอบแรก
อ๋อคือมีดแรก
มีดแรก
ได้แปดสิบโลหลังจากนั้นล่ะ
ร้อยฝ่าขึ้น
ร้อยกว่านี่คือบวบใช่ไหม
บวบครับร้อยทุบวบนี่ร้อยร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบโลต่อวัน
ต่อวันเก็บทุกวันเลย
ทุกวันครับ
แล้วถั่วล่ะ
ถั่วก็เก็บทุกวันนะได้วันร้อยห้าสิบโล
ได้ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันครับเนี่ยฝักเงี้ยผมผมผมก็เริ่มเก็บแล้ว เพราะผมจะปล่อยไม่ได้ปล่อยแล้วมันจะพองมันโตเร็วมาก
โตเร็วมากเลยเหรอ
ใช่ ไปเร็วมาก
อ๋อคือเย็นนี้ก็ต้องมาเก็บแล้วสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนผมก็เก็บต่อเก็บทุกคืน
เก็บทุกวันวันละร้อยกว่ากิโล
ใช่วันร้อยห้าสิบโล
แต่ต้นยังเขียวใบยังเขียวอยู่นะ
ต้นดีอยู่ครับยังได้ยังได้อีกนาน
ได้อีกเป็นเดือนบ้างนี่
ได้ครับเป็นเดือนยอดมันจะเดินตลอดนะเนี่ย มีลูกตลอดอย่างเงี้ยมีลูกตลอดมันอยู่ที่เราบำรุงเองครับถ้าเราบำรุงเรื่อยๆมันก็แตกยอดเรื่อยเราก็มีมีผลผลิตเก็บเรื่อยๆของผมนี่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ใช้จะมีแค่แค่นี้
ก็มีลูก นะ
มาตรงนี้ไม่มีแล้ว
เหรอ
มันมีแค่ช่วงแรก
จะช่วงล่าง
มันมันติดข้างล่างจัดข้างบนร่วงหมด
แล้วหลังจากใส่ตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
ถ้าเราใส่ใส่ตัวนี้ปุ๊บข้างล่างติดข้างบนติดด้วย
เหรอ
มันติดด้วย
เท่ากับเพิ่มผลผลผลิตประมาณสองถึงสามเท่า
สองเท้า ใช่ มันจะติดเลือดไปเลย ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีเก็บเนี่ยข้างล่างยังมีฝักเล็กต่อเนี่ย นี่ข้างล่างข้างล่างเก็บไปแล้วนะครับเนี่ยจากแง่ที่เก็บไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยจากแง่ที่เก็บเนี่ย
แต่ก็ยังจะแตก ก็ยังจะแตกยอดออกมาอีก
ใช่
เก็บไปกี่มีดแล้วครับผม
เก็บไปแปดมีดได้ไปตันฝ่าแล้วแปดมีดได้เกือบตันห้าแล้ว
อืม
แปดมีดตันห้าเทียบกับทุกครั้งเนี่ยถ้าแปดมีดเนี่ยจะได้กี่กี่ตันกี่กิโลครับ
แปดมีดเต็มที่ก็สี่ห้าร้อยโล
อ่ะจากสี่ห้าร้อยกิโล
ที่ไหม ใช่สี่
มันเพิ่มขึ้นสองสามเท่าเลยสิ
ใช่จากผมไม่เคยใช้อ่ะ
ในระยะและช่วงเวลาเดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวเก็บไปช่วงเวลาเดียวกันอ่ะจะได้แค่ ไม่เกินสี่ห้าร้อยโล
ครับ
อืมเพิ่มขึ้นสามเท่าไหม
สามเท่าครับ
อืม
แล้วมันติดดีฝ่ามันเราทำไม่เหนื่อย
เหรอ
เห็นผลิตแล้ว
ลดเลยไม่เหนือเลย
ใช่
เพราะว่า
มัน มองไปก็มีลูกมี ใบก็เขียวลูกก็เยอะฝักก็ดกมีช้างมีดอกขาวขึ้นเลยดอกมะลิเลยจากเคยใส่ปุ๋ยเยอะก็จะเหลือน้อยลง
เหรอ
ปุ๋ยทางดินนี่ใส่ยังไงบ้างครับ
ผมก็ก่อนอาทิตย์นึงใส่เที่ยว
เหรอ
แต่ก่อนอาทิตย์ละเที่ยว
ใช่
ตอนนี้ละฮะ
อาทิตย์สองอาทิตย์เที่ยว
ก็ลดไป
ถ้าก็ลดลงครึ่งหนึ่ง
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าถ้าเรารู้ว่าดอกติดเยอะเราก็ เพิ่มปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเข้าไปช่วยอีกหน่อย
ครับ
อืม
การไม่ให้ดอกมันร่วงเยอะให้มีอาหารอีกเยอะหน่อยทางใบด้วยทางทางต้นด้วย
อืม